สวัสดีครับวันนี้ Film Force REVIEW ของเราจะมารีวิว “หลานม่า” จะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ Film Force REVIEW หลานม่านะครับเป็นหนังดราม่า-คอมเมดี้ที่มีองค์ประกอบโดยรวมที่ดีมากๆเลยนะครับชวนให้นึกถึงตัวเองและครอบครัวไม่เล่นใหญ่เกินเบอร์นะครับเอาแค่พอดีพอดีแต่ว่าตราตรึงใจผู้ชมไปอีกนานเลยครับไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเดาง่ายๆแหละเดาไม่ยากเลยให้ความรู้สึกเหมือนดูหนังญี่ปุ่น feel good เรื่องหนึ่งนะครับที่ผสมผสานทั้งความสนุกตลกและก็ความดราม่าน้ำตาไหลได้อย่างลงตัวเลยนะครับตัวหนังเนี่ยจะพาเราไต่ระดับอารมณ์พาเอาความรู้สึกของผู้ชมเนี่ยไปสู่จุดที่ต้องน้ำตาไหลแสดงให้เห็นถึงชั้นเชิงในการวางหมากเนื้อเรื่องเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะครับสิ่งที่ชอบที่สุดของ “หลานม่า” เลยก็คือการขยี้ dialogue นะครับตัว dialogue ของตัวละครที่มีการพูดออกมาแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความรู้สึกนะครับในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะฟัง dialogue นี้เป็นเรื่องตลกเรื่องขำขันนะครับแต่ว่าพอมาพูดอีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องเศร้าน้ำตาไหลกันได้เลยนะครับเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความรู้สึกจากความสุขเป็นความเศร้าครับเปลี่ยนความเศร้าเป็นความอบอุ่นได้ด้วยครับ “หลานม่าว่าด้วยเรื่องของครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่ตัวของอาม่าเนี่ยถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับและช่วงเวลาของดวงไฟที่ใกล้จะดับนี้ตัวของอาม่าก็อยากจะใช้เวลาร่วมกับลูกหลานที่ตัวเองรักนะครับและในช่วงท้ายของชีวิตก็ได้หลานชายคนโตอย่างเจ้าเอ็มเนี่ยครับมาคอยดูแลถึงแม้ว่าช่วงเวลาในการใช้ชีวิตจะแตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เวลากำลังนับถอยหลังและคนที่เวลากำลังเดินไปข้างหน้าระหว่างหลานและอาม่าก็เริ่มที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับคำเตือนอย่างหนึ่งเลยนะครับใครที่เป็นคนจิตใจอ่อนไหวใครที่เป็นคนจิตใจอ่อนแอเตรียมทิชชู่ไปด้วยนะครับหรือเอาผ้าขนหนูไปด้วยก็ดีนะครับบางทีทิชชู่มันอาจจะน้อยไปสำหรับ “หลานม่า” ครับ Film Force REVIEW ของเราให้คะแนนอยู่ที่ 9.4 คะแนนครับ ในด้านเนื้อเรื่องนะครับเป็นการตกผลึกของบทที่เข้ากับวิถีชีวิตของคนไทยหลายๆคนเลยครับจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ dialogue บทพูดของเหล่าตัวละครนะครับในช่วงต้นเนี่ยสร้างเสียงหัวเราะสร้างความบันเทิงให้กับบทพูดนี้อย่างมากเลยแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยครับกลับสร้างรอยยิ้มปนคราบน้ำตารู้สึกว่ามันอบอุ่นกินใจถึงแม้ว่าคุณจะออกมาจากโรงหนังแล้วก็ตามนะคุณก็ยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ได้นึกถึงฉากเหล่านี้ก็ทำให้น้ำตาซึมออกมาได้ง่ายๆเลยครับในด้านเนื้อเรื่องนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่10คะแนนเลยครับ ด้านเทคนิคการผลิตนะครับ หลานม่าเนี่ยเปรียบเสมือนกับการได้ดูหนังญี่ปุ่น feel good ดีๆสักเรื่องหนึ่งเลยครับ ทั้งเรื่องของโทนภาพ จังหวะของดนตรีครับ การลำดับภาพ หรือแม้แต่การใช้สภาพอากาศมาบอกเล่าความรู้สึกของตัวละคร การเปลี่ยนจากแดดออกเป็นฝนตก ซึ่งทำให้ feel ของหนังเนี่ยเปลี่ยนไปตามองค์ประกอบโดยรวมได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูหนังญี่ปุ่น feel ดีๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าร้องไห้หลังจากดูจบแล้วไปได้เนี่ย เรื่องนี้จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกันเลยทีเดียวครับ ในด้านเทคนิคการผลิตครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนครับ ด้านการสวมบทบาทนะครับ บทบาทของตัวละครเนี่ยมันอาจจะดูธรรมดาธรรมดาไปบ้างนะครับ แต่ว่าในความธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเป็นความสมจริงของครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ครอบครัวที่ลูกชายคนโตมักจะเป็นที่รักของญาติผู้ใหญ่ ส่วนลูกสาวแล้วก็หลานๆเนี่ยมันจะต้องดิ้นรนเพื่อได้รับความรักจากพ่อแม่นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้ก็คือตัวของอาม่านั่นเองครับที่แสดงได้เหมาะกับการเป็นผู้ใหญ่ปากร้าย แต่ในใจเนี่ยรักและเป็นห่วงลูกหลานทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นในวันที่ตัวเองต้องจากไปแล้วก็ตาม ตัวของอาม่าก็ยังคงรักและห่วงลูกหลานอยู่เสมอครับ หรือแม้แต่ตัวของเจ้าเอ็มที่บิวกินเล่นเนี่ยฮะก็เป็นการแสดงที่ดีมากๆคนหนึ่งในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ด้านการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนครับ ด้านความประทับใจนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นคราบน้ำตาเนี่ย การจะให้หนังเรื่องหลานม่าเต็ม 10 คงไม่เกินจริงเกินไปเลยนะครับ ด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่มีความซับซ้อน คาดเดาทิศทางได้ง่ายนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ด้วยความที่เราคาดเดาทิศทางของหนังได้ง่ายเนี่ย ในบางฉากหลายๆฉากเนี่ยน้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาก่อนคนอื่นได้เลยนะครับ ผมไม่บอกเยอะแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าถ้าเล่าเยอะกลัวจะหลุด spoil ไปนะฮะ เอาเป็นว่าบอกนิดนึงแล้วกันไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวของผมเองเนี่ยจะมีการร้องไห้กับเพียงแค่ฉากการปลดกระดุมเล็กๆเพียงแค่ฉากเดียวด้วยนะครับ ด้านความประทับใจไปสัมผัสเอาเองในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะฮะ แต่ว่าผมให้คะแนนอยู่ที่ 10 คะแนนเต็มเลยด้านความสนุกครับ หลานม่าเนี่ยสามารถสร้างรอยยิ้มได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะครับ การเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นการเล่าเรื่องที่สามารถสร้างทั้งเสียงหัวเราะและก็คราบน้ำตาได้พร้อมกันครับ ซึ่งหลานม่าสามารถสร้างทั้ง2อย่างได้พร้อมๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการได้รอยยิ้มจากความสนุกสนานนะครับ หรือแม้แต่รอยยิ้มปนน้ำตาที่สร้างความอบอุ่นใจให้หลังจากที่เราได้ดูจบแล้วครับ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะไม่ใช่สายของการดูหนังดราม่าก็ตามนะฮะ ก็สามารถเพลิดเพลินไปกับตัวหนังได้โดยที่ไม่มีเบื่อแน่นอนครับ ด้านความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนครับ รวมๆแล้วหลานม่า Film Force REVIEW ของเราให้คะแนนอยู่ที่ 9.4 คะแนนครับ หลานม่าก็นับว่าเป็นหนังที่มีองค์ประกอบของความอบอุ่นหัวใจอยู่อย่างลงตัวเลยนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นอาหารเนี่ยก็คงเป็นอาหารมื้อธรรมดาธรรมดามื้อหนึ่งนะครับที่เราพบได้ทั่วไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าการได้ดูหนังเรื่องหลานม่าเนี่ยมันเป็นเหมือนการได้ทานข้าวกับครอบครัวกับคนที่เรารักครับ คนที่เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดของชีวิตอยู่ด้วยกันครับ มีหลายคนที่ดูแล้วอินกับหนังจนต้องร้องไห้ออกมานะครับ ผมก็มีหนึ่งวิธีมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะดูหลานม่า แล้วให้ได้ความรู้สึกแบบมีความสุขและอบอุ่นที่สุดเนี่ยก็คือการนำตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องราวครับ ปล่อยตัวเองไปตามอารมณ์ที่ตัวหนังพาไป แล้วตัวคุณเองจะเข้าใจความหมายของการใช้ช่วงเวลาแสนธรรมดาธรรมดาเนี้ยให้เป็นห้วงเวลาที่แสนพิเศษที่สุดในชีวิตเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับว่าจะดูหรือไม่ดูกับหลานม่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel